วัด วา อาราม เป็นแหล่งธรรมะ เขตขาม ล้อมจิตใจงดงามให้ผู้คนในสยามอารามบุญนุน อุ่นไอ วัดเป็นที่พึ่งทางใจผู้คนเลื่อมใสใบบุญ เกื้อหนุนคำจุนศรัทธา พระธรรมนั้นเป็นคำสอนศาสดา ชี้แนะบุญกรรมนำพาให้เดินมาถูกทาง พระ เป็น องค์บุญ คอยชี้ทางเพิ่มพูน ให้เกิดคุณทางใจ เป็นร่มโพร่มใส แผ่ไปทั่วสารพาง วัดเป็นที่ยึดเหนี่ยวใจให้คนใฝ่สร้างความดี ชี้แนะพระธรรมสองทางสังคมไม่มีแตกร้าวอับลาง มีรักผูกพันสรรสร้างไม่อ้างว้างเดียวดาย ไป วัดทำบุญสุนทานสดใสชื่นบานร่มเย็นร่มใจให้เราผ่อนคลายมีคุณธรรมน้อมนำจิตคนมากมาย สังคมสดใสเลี้ยวไปแห่งใดรอยยิ้มมากมีในสังคมไทยมีพระนำใจมีมิตรไมตรีมีธรรมะช่วยนำชี้ทำดีแล้วมีคุณค่า พ้นภัยไรทุกสุขใจจริงนา มีน้ำใจดีทั่วลาใต้แผ่นฟ้าเมืองไทย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุมิยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชฌาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันต
สิาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิชันตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
ปิติโย วิวัช
ชันตุสัพพะโร
ตุสั
โค วินัสสตุมาเต
ภวัน
วันตรายโย
สุขี
ที
ติ
ขายุโก
ภวะอภิ
ภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจาย
โน
จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง